สวัสดีค่ะ มุก DSI ปี 2 วันนี้เราอยู่กันที่งาน IT3K งานกีฬาสุดยิ่งใหญ่ของเด็ก IT โดยในปีนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำเพียงแค่งานกีฬาอย่างเดียวเท่านั้น แต่เรายังมีการทำระบบหลังบ้านของเราเองอีกด้วย อย่างการทำเว็บไซต์ ระบบ Live Score ยังมีเกมสนุกๆ อย่างเกม Pop Goose นอกจากนี้เนี่ยยังมีการเซต Wi-Fi ให้กับ staff ในงานของพวกเราเองอีกด้วย ระบบจะลื่นไหลหรือระบบจะติด bug ไปดูกันเลย
ตอนนี้กำลังจะไปชั้น 3 ครับ
ไปทำอะไรครับ
ไปคุยกับคนอัปเดตสกอร์ครับผม
ชื่อฟินครับผมอยู่ IT ปี 2 ครับ
บอมไอทีปี2ครับ
ก็ส่วนตัวมองว่าแบบเรามีกิจกรรมทั้งทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากใช้ทักษะของเราที่เราได้เรียนมาเนี่ยให้เกิดประโยชน์ก็เลยมีเว็บขึ้นมาครับผม
โดนเพื่อนลากมาครับ
โดนเพื่อนลากมาครับ
จริงๆวางแผนไว้ว่าจะเสร็จภายในประมาณ 2-3 อาทิตย์ครับผม
เกือบเดือนเกือบครึ่งเดือนเลยครับ มีครับแต่ผมไม่รู้ครับ
ก็มีครับผมก็มีปัญหาที่ว่าคะแนนเนี่ยบางทีก็อัปเดตไม่ได้ครับผมแล้วก็มีเรื่องของบั๊กเล็กๆน้อยๆครับผมที่เอาไว้แก้หน้างานครับผม ศาสตร์การสื่อสารเรื่องอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่แบบว่าเราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับผมในการทำเว็บเช่นแบบเรื่องของการทำ real time communication อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ได้ข่าวเมื่อกี้ไปวิ่งเปรี้ยวมา
ครับ
เป็นสกอร์สนามบอลมันไม่อัปเดตอ่ะ
เรามีหลักๆ2ฟีเจอร์ครับผมก็เป็นเรื่องของ Live Scoreboard ที่ทำให้เราสามารถอัปเดต Scoreboard ได้อย่าง Real Time ครับผมแล้วก็มีเรื่องของเกมเป็นเกมป๊อปห่านที่เอาไว้กดกันสนุกสนุก ส่วนตัวผมมองว่าดีมากเลยครับทั้งแบบว่าการที่เราทำตัวเว็บมาเนี่ยมันทำให้ส่งเสริมตัวฟีเจอร์เราได้อย่างดีเลยครับเพราะว่าตัวอินเทอร์เน็ตเนี่ยเสถียรมากๆการใช้งานอินเทอร์เน็ตทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้งานได้ลื่นไหลครับผม
ครับผมชื่อปอนนะครับผมอยู่ปี 2 นะครับ ตอนนี้ทำหน้าที่ต่อ network wireless ให้กับงาน IT3K ครับผมให้ทั้งสนามเนี่ยสามารถใช้งาน wireless ได้ ขั้นตอนการทำเนี่ยคือพวกเราจะมาทำการ survey สถานที่กันก่อนครับ แล้วก็ดูแบบแปลนควบคู่ไปด้วยว่าภายในอาคารเนี่ยมี AP หรือว่าตัว wireless เนี่ยติดไว้กี่ตัวครับ เราจะควรจะติดตรงไหนและควรหลบ channel ของ wireless ตรงไหนได้บ้าง
งานในวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่งานกีฬาเท่านั้น แต่ยังเป็นสนามจริงให้กับเด็กไอทีได้แก้ bug แก้โค้ดแบบ real time จนบางคนเนี่ยก็ลืมที่จะเชียร์กีฬาไปเลย แล้วเจอกันที่ IT 3พระจอมปีหน้านะคะ บ๊ายบาย